ดไปหนึ่งทีนะครับโดดไปหนึ่งทีแบบนี้ดูซิเปลี่ยนเป็นอะไรครับส้ม10ผลหรือเปล่าส้ม10ผลไม่นะครับไม่ใช่ส้ม10ผลนะไม่ให้นะฮะเปลี่ยนเป็นผู้10อันหรือเปล่าผู้คูณ10ไหม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจร่วมกันทั่วโลกเลยนะครับวันนี้กับพบกับทรัมป์ในรายการประธานที่ตีแตกเช่นเคยวันนี้จะพาทุกคนมาเสี่ยงโชคลุ้นดวงกับวัวทองแห่งปีนะครับเกมนี้มีชื่อว่าวัวแห่งโชคลาภหรือว่า Fortune Ox นั่นเองนะครับอยากรู้ว่าแตกหนักแตกจริงอย่างไรนะครับและให้โชคลาภจริง ๆ หรือเปล่าไปดูในตัวเกมกันเลยเอาละครับวันนี้อยู่กับทรัมป์ประธานพิธีตีแตกทุนน้อย100นะครับจะเล่นให้ดูในไม้หนึ่งก่อนว่าจะมาให้หรือเปล่านะครับไม้แรกมาเป็นแบบนี้ครับอั่งเปามาครับได้มา2แล้วนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆครับวันนี้จะเล่นไล่ไม้ไปเรื่อยให้ทุกคนดูนะครับว่าให้โชคจริงจังขนาดไหนครับเอาส้มหล่นมาครับแบบนี้ส้มหล่นได้มาอีกหนึ่งเท่าทุนนะตอนนี้ไม่ได้ไม่เสียตอนนี้เสียแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้เสียแล้วไม่ได้แล้วนะครับผมไม่ได้แล้วนะครับเอายังได้ผู้กลับมายังไม่คืนทุนเลยนะได้เป็นหลักสตังค์นะฮะถ้าเล่นในไม้บาทนะครับผมอ่ะไปเป็นไรไปกันต่อนะครับส้มมาส้มมา6ผลแบบนี้ได้มา2นะครับเกือบเท่าทุนแล้วแหละเกือบเท่าทุนแล้วนะมาไม่เอาอั่งเปามา3อันแบบนี้ได้มา1บาทนะครับผมไม่เป็นไรครับส้มมาครับส้มมา4ผลได้มา50ตังค์นะฮะโอ้โหเล่นในไม้หนึ่งนี้มาเยอะเลยมาเครียดตกใจนะครับอยู่ๆก็คูณ10ให้คูณ10มาแล้วนะครับโอ้โหได้มา10นะฮะดอกนี้คูณ10ได้มา10เท่านั้นนะครับผมโอ้โหเยอะมากๆเลยถ้าเล่นร้อยก็ได้พันนะฮะถ้าเล่นพันก็ได้หมื่นถ้าเล่นหมื่นก็ได้แสนโอ้โหดอกนี้ ดอกเดียวมาเลยครับบัวทองถึงกระแดบแล้วก็คารวะว่าทำได้จริงๆด้วยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ได้10นี่ได้100นะเงินรางวัล super mega นะครับเล่นไม้บาทได้มา100เลยนะครับโอ้โหเล่นไม้บาทได้มา100ครับเล่น100ได้มาหมื่นนะครับโอ้โหไปอ่ะลองไม้3ครับเพิ่มไม้เป็นไม้3ก่อนนะครับผมแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้เรื่อยๆหรือเปล่าครับพุมาฮะดอกนี้พุมาอีกแล้วนะครับต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนครับเป็นส้มหรือเปล่าเป็นส้มมานะครับหลายผลอยู่ได้มา4บาทนะครับผมดอกนี้นะฮะกระโดดไม่กระโดดละกระโดดไม่กระโดดไม่กระโดดนะโอ้โหแต่ได้พุมาครับไม่กระโดดแต่ให้พุก็ยังดีอ่ะฮะไปลุ้นกันต่อมีอะไรไหมไม่มีนะดอกนี้นะหมุนไปเรื่อยๆครับเกมนี้เล่นไม่ยากครับรอดูมันไหลลงว่าจะได้อะไรบ้างดอกนี้ได้มา4นะครับเล่นในไม้3ได้มา4บาท50นะครับเอาละครับดอกนี้ได้มาเท่าทุนครับไปกันต่ออีกนะฮะก้อนเงินก้อนทองแบบนี้แพงมากเลยครับก้อนเงินก้อนทองก้อนละ30นะ3ก้อนก้อนละ10นะครับผม3ก้อนก็30ไปกันแล้วนะครับผมต่อเนื่องไหมมีไหมมีอะไรไหมต่อเนื่องหรือเปล่าเอายังมีส้มมาครับได้มา1บาท50นะครับมีสลึงเพิ่งมันจบให้ครบบาทพุมาพร้อมกับส้มแบบนี้ได้มา3นะครับผมไปกันต่อฮะมีอะไรมีพุมาให้นะครับพุนะครับบอกแม่ฮะว่าแม่พุติดยานะครับผมเอาละครับเป็นอั่งเปามา3อันแบบนี้อันละบาทครับได้มา3บาทนะยังไม่ค่อยไหลเท่าไหร่วันในไม้3นะครับเพิ่มไม้ดีกว่าทุกคนเอายังได้อยู่นะครับตอนนี้มา3เพิ่มไม้5ดีกว่าไม้5มารู้กันกำไรตอนนี้100นะครับผมเอาทุนมา100เดียวกำไร100นะครับผมดูซิว่าจะโดดให้ไหมครับเล่นในไม้5แล้วนะตอนนี้ลงทุนไปไม้5แล้วโดดไม่โดดโดดไม่โดดโดดไม่โดดโดดไปหนึ่งทีนะครับโดดไปหนึ่งทีแบบนี้ดูซิเปลี่ยนเป็นอะไรครับส้ม10ผลหรือเปล่าส้ม10ผลไม่นะครับไม่ใช่ส้ม10ผลนะไม่ให้นะฮะเปลี่ยนเป็นผู้10อันหรือเปล่าผู้คูณ10ไหมผู้คูณ10ไหมไม่ใช่ครับมันน้อยไปเขาบอกว่าอย่างทำต้องแพงๆไปเลยครับอั่งเปา10อันไหมอั่งเปา อั่งเปา10อันหรือเปล่าอั่งเปาไปเลย10อันนะครับผมคูณ10เข้าไปแบบนี้นะฮะเล่นในไม้5บอกได้เลยคูณ10นะครับน่าจะ500นะถ้าดูไม่ผิดนะครับผมบอกได้คำเดียวเลยครับตามที่คิดไว้เลยครับเงินรางวัล super mega 500มาแล้วนะครับโอ้ตอนนี้ทุนเยอะทุนแยะแล้วก็เพิ่มไม้ดีกว่าเพิ่มไม้เป็นไม้10แล้วค่อยๆไล่กันไปครับค่อยๆรักกันเบาๆเพื่อที่เราจะได้อยู่กันนานๆขึ้นนะครับเอาส้มมาส้มมาแบบนี้ลงมาต่อเปลี่ยนไปไม้ได้ส้มโอ้โหเชี่ยวไวทั้งแถวได้แค่ส้มกูจะบ้าตายนะครับผมอั่งเปาไหมไม่มีได้พุมานะครับผมอยากได้อั่งเปาแต่ตอนนี้พุนะเล่นไม้10มานะครับตอนนี้เล่นในกำไรนะครับไม่ต้องกดดันมาคูณ10ไปทีอั่งเปาคูณ10ไปทีอั่งเปาคูณ10โอ้โหได้วายสวยงามครับคูณ10ไปอีกแล้วครับได้มาอีก500นะเห็นกันแบบนี้นะไม่ใช่เรื่องง่ายเรื่องยากเลยครับมันดวงล้วนๆทุกคนเฮ้ยไม่ใช่500 1,000เว้ยเพราะเล่นในไม้10ลืมไปนะฮะเงินรางวัล super mega 1,000มาแล้วครับผมโอ้โหเล่นในไม้10มากันเห็นลั่นๆเลยเพิ่มเป็นไม้30เลยทุ่มทุนสร้างแล้วกำไรอยู่แล้วกำไรอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไรนะครับผมทุ่มทุนสร้างแบบนี้ไปเอาได้ก้อนทองมาครับก้อนนี้ได้มา300แล้วตอนนี้ทุนกลายเป็น 1,700 อั่งเปาอีกทีไปอั่งเปาอีกทีรู้เรื่องอั่งเปาอีกทีรู้เรื่องไปเลยนะครับเล่นในไม้30แบบนี้ได้มา 3,000 ชัวร์ๆนะครับผม 3,000 ชัวร์ๆคราวนี้แหละครับไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้นบอกได้คำเดียวไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้นนะฮะเงินรางวัล super mega มา 3,000 อีกแล้วครับผม 3,000 แบบนี้เอาไล่ไม้มาเป็นไม้50ได้ตอนนี้ทุนมา 4,000 แล้วครับผมทุนมา 4,000 แล้วนะเล่นในไม้50ดูซิว่าจะให้ไม้ส้มมาก่อนครับส้มมาอีกแล้วครับได้มา125เล่นในไม้50ส้มมา120อุ้ยอั่งเปาจะมาอีกแล้วอั่งเปามาบ่อยนะเกมนี้เห็นเป็นช่วงแบบเทศกาลกินเจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับอั่งเปามาบ่อยๆนะเอาละครับเงินรางวัลก้อนโตอีก 1,000 นะครับมาจากนี่ครับก้อนทองนะครับ3ก้อนเท่านั้นนะครับได้มา 1,000 เลยนะครับผมอั่งเปาไหมอั่งเปาไม่มาไม่ถึงหมื่นจะตื่นเต้นอั่งเปามาคูณ10คูณ10มาเลิกเลยแยกย้ายคูณ10แยกย้ายคูณ10ไปแล้วแยกย้ายเลยนะครับบอกได้เลยนะครับเล่นในไม้50นะทุกคนนะถึงหมื่นหรือเปล่ามาดูกันนะแต่เยอะมากๆเลยครับดอกนี้มาดอกเดียวนะครับเงินรางวัล super mega 5,000 มาแล้วโอ้โหเล่น50ได้ 5,000 นะครับผมเอาละต้องขอสรุปนะครับวันนี้ทรัมป์ทุนน้อย100เท่านั้นนะครับอยู่บางทีตีแตกนะครับผมเล่นเกมนี้นะเกมวัวบอกได้เลยว่าคูณ10อั่งเปามาเยอะมากๆเลยตอนนี้ทะลุไปถึง 10,000 แล้วนะครับผมวันหน้าใครเห็นทำเล่นเกมอะไรรีวิวเกมอะไรคอมเมนต์เข้ามาเลยครับสำหรับวันนี้ทำขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง see you again tomorrow.